โดยในภาคเช้าเริ่มในเวลา 10:30 น.สาธุชนพร้อมใจกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างได้พร้อมใจกันจุดประทีปแสงสว่าง เพื่อบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อเป็นผังแห่งความสำเร็จในการสร้างบารมี จากนั้นได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษเนื่องในวันพระใหญ่ โดยมีกัลยาณมิตรพลอย อาซากาวะ เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา เรื่องความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ยังความปลื้มปิติให้แก่สาธุชน ผู้ได้รับฟังธรรมเป็นอย่างมาก จากนั้นได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ